โอ้ว้าว นี่มัน All Star Tower Defense โอ้ วันนี้เราต้องไปเล่นชนะได้ได้เลย แต่แล้วมันมีแต่ตัวกากๆทั้งนั้นเลย ดูสิก็กระจอกเลย เราต้องไปสุ่มตัวเพิ่มแล้วล่ะ ดูนะสิห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันต้องการอยากได้มากเลย I want to you ว้าว เรามาถึงแล้ว
มันต้องใช้ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรเลยเหรอ เออสองพันห้าสิบครั้งเราไม่อิ่มใจเราต้องทำยังไงถึงจะได้เพชรฟรีๆกันเนี่ยเราไม่อยากกลับไปเล่นด่านพวกนั้นเพื่อปั๊มเพชรหรอกนะ มันค่อนข้างที่ใช้เวลาแล้วก็ สูญเสียอะไรไปมากมายนะฉันยังไม่อยากกลับไปเล่นหรอกนะใครก็ได้ช่วยส่งเพชรให้ข้าทีฮะ ท่านมีใครกันโอ้เจ้าหนูน้อยเจ้าอย่ากังวลไปเลยข้าคือเทวดาผู้จะมาแจกเพชรให้กับพวกเจ้าแล้วกันจะสามารถมอบเพชรให้ผมได้เหรอใช่แล้ว เพียงแค่เจ้าใส่โค้ดที่ข้าจะแจกให้เจ้า โอเคและไอ้โค้ดนี่มันต้องทำยังไงบ้างล่ะเจ้านั้นสามารถทำตามข้าได้เลยและเจ้าจะได้รับเพชรจำนวนมากมายมหาศาลเลยก่อนอื่นนะเจ้ากดมาที่ตรงรูปฟันเฟืองตัวนี้ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เราจะทำการใส่โค้ดโค้ดแรกมีชื่อว่า เจ้าก็จะได้จำนวนเพชรมาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่า ในแต่ละโค้ดที่เจ้าได้ใส่นะโอ้ สุดยอดไปเลยท่านดูเพชรข้าสิจากตะกี้มันอยู่เออ ตะกี้เท่าไหร่วะไม่รู้ กลายเป็นแบบเพชรมันเพิ่มมาแล้วข้าขอบคุณท่านจริงๆเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาต่อโค้ดต่อต่อไปกันเลย นี่คือจบไปแล้วครับ โค้ดที่สอง ถ้าใครไม่ทันก็ใหม่แล้วกันนี่คือโค้ดที่สองนะที่เราได้ทำการใส่ โค้ดต่อมา นี่คือโค้ดอันที่สาม จำไว้นะน้องๆหนูๆโค้ดที่ผมนำมาวันนี้ บางอันอาจจะหมดอายุก็ได้ ใครจะไปรู้ถ้าไม่มีเพชรเครื่องนี้แสดงว่าหมดอายุแล้วกัน โค้ดต่อมานะฮะ สองพันยี่สิบจึ๊บอ่า December นี่คือโค้ดอันที่สี่นะฮะ โค้ดต่อมา Subtool f e r Nasu อ่าโค้ดนี้ก็น่าจะหมดอายุเรียบร้อยตัวสุดท้ายนี่เป็นตัว B นะผม Fango Sub อ่าได้สิบเพชรต่อโค้ดต่อไปเลยเพื่อเป็นการเสียเวลาเสียการเสียงาน คลิปแล้วก็ ซับเหมือนเดิมนะผม ประมาณนี้ปึ๊บอ่า แล้วก็ เราจะให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผม ให้มันการเติมอีกตัวปึ๊บอ่าโค้ดนี้หมดอายุละ ไม่เป็นไรเรายังมีโค้ดอีกอันอยู่แล้วก็โค้ดชึบ อ่าแสดงว่า โค้ดหมดอายุไม่นะ บักอะ โอ้ว้าว ดูดิเพชรเพิ่มมาตั้งหนึ่งพันแน่ ไม่ต้องลังเสียเวลา ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่า แกต้องเป็นของฉันนะไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ตัวอะไรก็ไม่รู้โอเคเรามาสุ่มกันเลยว้าวต้องได้ตัวแจมๆกดไปเลย มา ได้เซนคู โอ้โห อือหือ ไม่มีตัวโหดๆออกเลย เรียบร้อย ก็ไม่นะใครเกลืออย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรถึงว่ารอบแรกเราจะเกลือแต่ยังเหลือรอบสองอีกรอบหนึ่งเลยนะไม่รู้ก็ลองดูแล้วกัน ไปตายแล้วดีไงขึ้นอยู่กับที่สี่ร้อยห้าสิบเพชรแล้วไปกันเลย โอ้เซนคู นารูโตะ นารูโตะ เอ่อ โคโล ว้าว ว้าว ฮู้ ทั ทัสุ แปดเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่าท่านจะมีเพชรให้กับผม แต่ ความเกลือของผมยังไม่หายไปสักทีท่านพอจะมีเพชรให้ฉันอีกหรือเปล่า อะไรนะต้องรอข้างหน้าเหรอโอ้เจ้าหนุ่มน้อยเพชรที่ข้ามีให้เจ้าก็มีได้แค่นี้แหละไม่นะท่านข้างหน้าท่านเอาโค้ดมาแจกข้าเยอะๆนะลาก่อนไว้เจอข้างหน้าผมก็ยังเป็นราชาเกลือวันยังค่ำอยู่ดี มันต้องรอวันข้างหน้าที่โค้ดพวกนี้จะมาใหม่ ข้าจะลงคลิปอยู่เสมอ โปรดติดตามด้วยล่ะ แล้วไว้เจอกันไปนะ โอเคก่อนที่เราจะจากกันไปแล้วกันเรามาสุ่มมาสุ่มให้เจ้า ไอ ดี นี้แล้วกันนะเราต้องการเอามิโดริยะนะมาสามสองหนึ่งไปเลย ตัวแรกอะไร คิซารุโตะ เดี๋ยวผมเราจะเลือก speed เลยแล้วกัน โอ้เกือบจะเลือก speed แล้วได้นัตสึตัวที่สามฮะ เฮ้ยเราได้เดกูนะครับผม ได้นัตสึอีกแล้วไอดีนี้มันดวงดีเลยขนาดนี้กันเชียว บ้าน่ะ นี่ได้นัตสึสองตัวแล้วก็เดกุตัวหนึ่งงั้นไอดีนี้มันจะขี้โกงเกินไปละก็หวังว่าข้างหน้าจะมีโค้ดใหม่ๆดีๆที่เราจะมาแจกผมสำหรับบางโค้ดมาจะใส่ไม่ได้นะเนื่องจากมันหมดอายุละ ก็ครั้งหน้าเรามาแจกโค้ดอะไรก็อย่าลืมติดตามผลงานผมไว้ด้วยครับผมเพื่อไม่ให้พลาดในสิ่งต่างๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ